จัดอันดับเครื่องมือสุดเจ๋งในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่ใช้สำหรับการเรียนการสอนได้บอกเลยว่าน่าสนใจและเป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับ ท็อปทูล ฟอร์ เลิร์นนิง ดอท คอม เว็บไซต์ดีๆที่อยากจะชวนคุณครูเข้านะครับช่วงท้ายปีแต่ช่วงต้นปีก็ยังทันนะครับ สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณครูเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพาไปดูเครื่องมือที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ เป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนนะครับ โดยการจัดอันดับเจ๋งๆนะครับ ซึ่งปีนี้ก็อยากจะชวนไปดูอีกปีนึง ปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มาชมมาเรียนรู้ แล้วก็หยิบก็เก็บเครื่องมือดีๆไปใช้ในการเรียนการสอนกันแล้วนะครับ แต่มาดูว่าช่วงก็คือปลายปีที่ผ่านมานะครับ มาจนถึงต้นปีนี้เนี่ยมีอะไรใหม่ มีอะไรแตกต่าง และมีอะไรน่าสนใจที่จะนำไปปรับใช้ได้บ้าง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้และมาดูกันในคลิปนี้นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องมือดีๆ เพื่อเก็บไปใช้ประโยชน์กันครับโอเคครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็มาตั้งต้นที่ Google นะครับ หลังจากนั้นก็พิมพ์คำค้นหรือ keyword นะครับ โดยใช้ตัวเลข หนึ่งร้อย นะครับ เว้นวรรคแล้วก็พิมพ์คำว่า tool นะครับ T O O L S นะครับ ก็จะเจอกับเว็บไซต์แรกเลยนะครับ ที่เขียนว่า Top นะครับ หนึ่งร้อย Tool for Learning นะครับ สองศูนย์สองสาม เมื่อเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับ ก็จะไปที่เว็บไซต์ top tool for learning dot com นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยมีเครื่องมือเกี่ยวกับ education หรือว่าการศึกษาเนี่ยกลับมาค่อนข้างมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับหลายๆเครื่องมือเนี่ยที่เคยหายไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยกลับมาในช่วง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในเว็บนี้นะครับเขาจะนำเสนอข้อมูลการสำรวจเนี่ยในทุกๆท้ายปีของแต่ละปีนะครับ ซึ่งที่เห็นอยู่ในตอนนี้เป็นข้อมูลนะครับที่เก็บมาตลอดทั้งปีเลยในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนปี สองพันยี่สิบสี่ เราก็ต้องรอไปจนถึงนะครับในช่วงของน่าจะเดือนพฤศจิกายนหรือว่าธันวาคมในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ถึงจะเห็นอันใหม่ออกมานะครับ แล้วเขาบอกว่านะครับปีนี้นะครับมีการเติบโตแบบก้าวกระโดดเลย หรือมีความนิยมเป็นอย่างมากเกี่ยวกับ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับ ค่อนข้างหลายตัว ซึ่งในที่นี้เขายกตัวอย่างมาถึง Chat จี พี ที นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่า Chat จี พี ที เนี่ยขึ้นมาอยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ
A few moments later.
จากที่เห็นตรงนี้นะครับ ลำดับที่หนึ่งยังคงครองแชมป์หลายปีติดต่อกันนะครับ น่าจะ สี่ถึงห้า ปีได้แล้วมั้งครับที่มีการติดตามมาโดยส่วนตัวนะครับ ก็คือเห็นว่ายังอยู่ลำดับที่ หนึ่ง มาหลายปีเลยนั่นก็คือ Youtube นะครับ ลำดับที่ สอง กับลำดับที่ สาม เนี่ยขยับขึ้นมา หนึ่ง ลำดับนะครับ up one เนี่ย ก็จะเป็น Google Search กับ Microsoft Teams นะครับตรงนี้ นี่ไงครับ อันไหนที่เป็นอันใหม่นะครับ เขาจะทำไฮไลท์เป็นสีเหลืองเอาไว้แล้วเขียนคำว่า new นะครับ ค่อนข้างน่า แปลกใจไหมนะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ย เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ของหลายๆค่ายเนี่ยได้มีนะครับ ได้รับความนิยม ได้รับความสนใจค่อนข้างมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ของ Canva ไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ ของ Photoshop เป็น เอ ไอ ของ Midjourney Leonardo dot เอ ไอ นะครับ Bing เอ ไอ นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะมากมายนะครับ ทั่วโลกนะครับ ค่อนข้างที่จะให้ความสนใจแล้วก็มีการศึกษา มีการทำคลิปออกมา มีข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับ เอ ไอ มากขึ้นนะครับ แล้วก็มีหลาย อันหลายตัวนะครับที่ให้ เราเนี่ยได้ทดลองเล่น ได้ทดลองใช้ ได้ทดลองนำไปปรับใช้ในเรื่องของการศึกษาการเรียนการสอนด้วยนะครับ เดี๋ยวในอนาคต ไม่แน่ใจว่าจะเป็นช่วงปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับ จะลองพาทุกท่านไปเล่น ChatGPT นะครับ แต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้นะครับค้นไปใน Youtube เนี่ยก็เจอเยอะแล้วนะครับ หรือว่าหลายๆท่านก็อาจจะลองเล่นแล้ว แต่ถ้าเกิดสนใจในมุมของ Teachdent Share เนี่ยก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ อันดับที่ ห้า นะครับ PowerPoint ตกไปค่อนข้างเยอะนะครับ ตกไป ห้า ลำดับ Zoom นะครับ ตกไป ห้า ลำดับเช่นกันนะครับ โอเค ผมจะลองพาเลื่อนดูนะครับ ในตารางนี้นะครับก็จะมีนะครับด้านขวามือสุดเนี่ยจะเป็นรายละเอียดว่าเครื่องมือหรือว่าเว็บไซต์ที่เห็นเนี่ยใช้สำหรับทำอะไรนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลำดับที่ สิบเอ็ด เนี่ยเราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว Canva ก็เป็น graphic tool ตรงนี้ ซึ่งถ้าเกิดทุกท่านสนใจนะครับ และเห็นว่าดูรายละเอียดแล้ว เอ๊ะอันนี้ฉันกำลังหาอยู่นะ graphic tool ฉันกำลังหา Live Engagement Tool อยู่นะอ่าฉันกำลังหา Video Meeting Platform อยู่นะนะครับ ก็ลองกดเข้าไปในเว็บก็ได้ หรือจะนำชื่อของเครื่องมือนั้นๆ หรือว่า tool นั้นๆเนี่ยไปสืบค้นใน Youtube ต่อได้ แล้วไปเรียนรู้เพิ่มเติมแล้วค่อยนำไปใช้ก็ได้นะครับ โอ้ อันนี้ค่อนข้างน่าแปลกใจเลยนะครับ Google Classroom ขึ้นมาถึง สิบเจ็ด ลำดับเลยทีเดียวนะครับ แต่จากที่พบตอนนี้หลายๆ มหาวิทยาลัยนี่นะครับ ที่ผมเห็นเพื่อนที่รู้จักเรียนเนี่ยนะครับ เขาก็ใช้ Google Classroom ในการมอบหมายงานกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับปริญญาตรีเอง หรือแม้กระทั่ง ระดับบัณฑิตศึกษาอย่างปริญญาโทในมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยก็มีการใช้ Google Classroom กันอย่างแพร่หลายเลยนะครับผม อ่า อันนี้ยังคงที่อย่างเหนียวแน่นนะครับ นั่นก็คือ Kahoot นะครับ แล้วก็โอ้มี Netflix Netflix ขยับขึ้นมาถึง สามสิบสาม ลำดับเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่นิยมเกี่ยวกับเรื่องของความบันเทิงนะครับ การพักผ่อนหย่อนใจหรือแม้กระทั่งดู Netflix เพื่อการศึกษาก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกันนะครับ Mentimeter ตกไป สี่ ลำดับนะครับ อืม อันนี้ก็น่าจะได้รับความนิยมน้อยลงนะนะครับ Padlet นะครับผมตอนนี้ผมพยายามมองหาอะไรที่มันใหม่ แล้วก็พยายามมองหาเครื่องมือที่อาจจะเคยรีวิวแล้วนะครับ Padlet อันนี้เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้คุณครูหลาย ๆ ท่านเนี่ยไปลองศึกษาแล้วก็ไปใช้งานกันดูนะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีคุณครูหลายท่านเลยนะครับ บอกว่าใช้ Padlet มาติดต่อกันหลายปีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในการมอบหมายงานส่งงานนะครับ เป็นพื้นที่ในการให้นักเรียนทำงานกลุ่ม เป็นพื้นที่ในการรวบรวมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ให้กับนักเรียนด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับผม อืม น่าสนใจใช้ได้นะครับ โอ้ อันนี้ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ขึ้นมาแบบก้าวกระโดดมากๆ ขึ้นมา สามสิบห้า ลำดับเลยนะครับ นั่นก็คือ Word Wall นะครับ ใครสนใจก็สามารถที่จะไป search นะครับใน YouTube ของ Teachdent Share ได้นะครับ มีถึง สามสิบ คลิปเลยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ยังสมัครฟรีนะครับ แบบฟรีเนี่ย สร้างได้ ห้า เกม ใครสนใจก็ลองไปสมัครสมาชิกกันในตอนนี้หลังจากที่ดูคลิปนี้จบได้เลยนะครับ Quizizz ตกไป สี่ ลำดับนะ อืม Quizlet ยังคงอยู่นะครับ อย่างที่บอกไปว่ามีอะไรนะครับที่เกี่ยวกับเครื่องมือด้านการศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะกลับเข้ามาถูกจัดอยู่ใน list มากขึ้น ไม่แน่ใจว่าเขาไปสำรวจกับบุคคลที่อยู่ในวงการการศึกษาหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคุณครูอาจารย์หรือแม้กระทั่งนักการศึกษาของต่างประเทศเองนะครับ ถึงแม้มีถึงได้มีเครื่องมือด้านการศึกษาเยอะมากขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็น Interactive Video Tool เดี๋ยวมีโอกาสจะไปลองไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็จะทำคลิปวิดีโอให้กับทุกท่านได้รับชมนะครับ อ่านี้นะครับกลับเข้ามานะครับ เหมือนว่าเคยหลุดออกไปแล้วกลับเข้ามานะครับ ตรงนี้ สีเขียวนะครับผม อ่าอันนี้เป็นเครื่องมือใหม่นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็จะไปรีวิวนะครับ แล้วก็ขออนุญาตไปศึกษาไปกดดูก่อน แล้วถ้าเกิดได้มีโอกาสทำคลิปเนี่ยก็จะมาแบ่งปันให้กับทุกท่านในโอกาสต่อไปนะครับผม
Two thousand years later.
อ่านะครับในลำดับที่ แปดสิบ นะครับเป็นสีเหลืองตรงนี้เข้ามาใหม่นะครับ ก็คือ Part ClassPoint นะ หลาย ๆ ท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับ เพราะว่าตอนนี้มี Facebook Page ด้านการศึกษาหลายเพจเลยนะครับ แล้วก็มี YouTube หลายช่องเลยนะครับ ได้ทำเกี่ยวกับ ClassPoint ไปนะครับ ส่วน Teachdent Share เนี่ยก็ตั้งใจจะทำเหมือนกันในปีนี้แหละนะครับ ไม่แน่ใจว่าในช่วงของเดือนไหนยังไงก็คอยติดตามกันแล้วก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ Teachdent Share จะช้ากว่า หลายๆนะครับหลายๆท่านหลายๆช่องตลอดเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับใครสนใจนะครับไปศึกษาก่อนก็ได้ใครจะไปดู YouTube ช่องอื่นก็ได้ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเกิดอยากมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในมุมของ Teachdent Share อาจจะได้อะไรเพิ่มเติมเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ยินดีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้ นี่ Live Worksheet ขึ้นมา ยี่สิบสี่ ลำดับเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น New Live Worksheet ด้วยยังไงก็ใครสนใจก็ลองไปดูนะครับ โอ้ อันนี้น่าสนใจนะ Google Classroom ขึ้นมา สิบสอง ลำดับเลยนะครับ โอเค แล้วก็มีหลาย ๆ อันกลับมาตรงนี้นะครับ ThingLink โอ้ ThingLink ขึ้นมา สิบหก ลำดับเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น Create Interactive Media ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับ หรือว่าไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มีวิดีโอด้วยหรือเปล่า ยังไงก็ลองกดไปดูนะครับ อ่า Nearpod Nearpod กลับมาแล้วนะครับ กลับมาอยู่ที่ลำดับ แปดสิบเจ็ด นะนะครับ แล้วก็มีอีกหลายอันเลยนะครับ ตรงนี้ Ojamboard ก็กลับมานะครับ RuleCap ก็กลับมา น่าสนใจนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าปีนี้มีเครื่องมือด้านการศึกษาเนี่ยตบเท้ากลับเข้ามาใน list มากมายเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาดูในส่วนของ by category กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ อันนี้ก็ได้โพสต์ลงไปใน YouTube ของ Teachdent Share แล้วนะครับ ขออนุญาตกดคลิกไปที่ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ นี่เลยนะครับ เขามีการจัดหมวดหมู่ไปให้นะ Content and App นะครับ ก็มาที่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็ค่อนข้างมีเยอะเลย Content Development นะครับ อันนี้น่าจะเหมาะกับคุณครูมาก ๆ นะครับ ในโซนนี้เนี่ย Content Development นะครับ จากที่มองเห็นตรงนี้ก็มีหลายอันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Camtasia เอ่อ Loom นะครับ Canva Genially ThingLink นะครับ เอช ไฟว์ พี ดอท โอ อาร์ จี ClassPoint WordWall นะครับ Nearpod Live Worksheet นะครับ Edpuzzle Wooclap Kahoot Mentimeter Quizizz นะครับ หลาย ๆ อันตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Communication and Collaboration คุณครูท่านใดสนใจเกี่ยวกับเครื่องมือที่จะให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ได้ทำงานกลุ่มร่วมกันก็อาจจะมาดูอย่างเช่น Padlet Miro นะครับ หรือแม้กระทั่งอย่าง Google Drive เองนะครับ หรือว่า Discord เองตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ มี Slack กับ Trello ด้วยตรงนี้น่าสนใจ เดี๋ยวมีโอกาสในปีนี้จะทำคลิปเพิ่มเติมอยู่นะครับผม แล้วตรงนี้ก็เป็น web tool นะครับ อย่างเช่น Bing นะครับ อย่างเช่น Google นะครับ อย่างเช่น Pinterest ตรงนี้ก็สามารถที่จะมาเรียนรู้แล้วก็นำไปใช้เพิ่มเติมได้นะครับ ส่วน Learning Platform ก็จะมี Moodle มี Google Classroom นะครับ มี Canvas ตรงนี้ ยังไงก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม โดยการกดเข้าไปที่เว็บนั้น หรือนำชื่อของเครื่องมือหรือว่าเว็บไซต์นั้นๆ ลองไปค้นที่ YouTube ดูได้นะครับ หลายๆ อันที่อยู่ตรงนี้ Teachdent Share ก็ได้ทำรีวิวไปแล้ว แต่ถ้าเกิดหาไม่เจอหรือยังไงเนี่ยก็สามารถที่จะ inbox มาที่เพจ Facebook ของ Teachdent Share ได้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็พามาดูนะครับว่ามีอะไรนะครับที่จะเป็นประโยชน์ในการนำไปต่อยอด หรือว่าคุณครูท่านใดสนใจอะไรอยู่ก็จะได้มา หาเวลานะครับมาลองใช้เวลากับพื้นที่ตรงนี้กับเว็บไซต์นี้เพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปพัฒนาการเรียนการสอนของตนเองด้วยนะครับคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเห็นว่าเนื้อหาเป็นประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ TEACHDENT shared ด้วยนะครับ และ หนึ่งร้อย เครื่องมือนี้หวังว่าจะมีสักหนึ่งอันที่ทุกท่านตัดสินใจเลือกนำไปใช้ประโยชน์กันนะครับ